ค่ะการแข่งนี้ให้อะไรกับกิจกรรมเป็นกิจกรรมดีๆให้อะไรกับเยาวชนบ้าง
ครับผมก็กิจกรรมของทางอยุธยาแล้วแล้วก็ที ทรูวิชั่นนะครับผมก็จริงๆจัดขึ้นทุกปีนะครับผมเองก็ได้มาร่วมแข่งโกคาร์ทกับน้องๆเนี่ยก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับผมก็ทุกปีเนี่ยผู้ที่น้องๆที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ท่าทางดูมีความสุขสนุกไปกับกิจกรรมนะครับแล้วก็ทำให้ผมคิดว่ากิจกรรมนี้ทำให้น้องรู้ว่าการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มันเป็นยังไงแล้วก็ทำให้เหมือนปลุกปลุกฝังจิตใจพวกความแบบ รักในการเล่นกีฬาแล้วก็น้ำใจนักกีฬาการแพ้ชนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเจ็บลงมา
อ๋อเมื่อกี้ผมขับขับแล้วก็จังหวะที่โดนแซงอะครับมันก็เขาแซงวงในแล้วเราก็เลยพออยู่วงนอกแล้วก็เลยหลุดแล้วก็ไปชนกับกำแพงข้างๆตอนเข้าโค้งพอดีอย่างเงี้ยครับมันก็เลยพอชนเข้ากับกำแพงแล้วตัวเหมือนตัวมันพับ พับพับตามแรงเงี้ยครับตรงมันก็เลยปวดบริเวณสะบักเลยเนี่ยครับก็เดี๋ยวลองไปหาหมอดูว่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ครับแต่ว่าก็น่าน่าจะโอเคขึ้นเดี๋ยวลองไปให้คุณหมอเช็คดูอีกทีหนึ่งครับ
ผลการแข่งขันของตัวเองปีนี้เป็นยังไงบ้างครับแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้าง
เอ่อปีก่อนๆที่ผมไปที่ผมมาร่วมงานนะครับก็จริงๆหน้าที่ของแบบอย่างเรา เอ เอฟ ที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยคือเขาคงไม่ได้คาดหวังให้เราชนะอะไรอยู่แล้วเพราะเราก็ขับกันไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่าเหมือนเราก็มาร่วมสนุกอะไรเงี้ยครับก็ปีนี้ก็ผมไม่รู้เวลาด้วยซ้ำว่าผมได้เท่าไหร่เขาไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ติดต้นแล้วก็ไม่ได้ติดปลายนะครับก็อาจจะอยู่กลางๆไปทางข้างล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าความสนุกเนี่ยสนุกเหมือนเดิมครับตอนจังหวะที่ขับนี่มันสนุกมากครับ
แต่ก็เห็นมีสมาชิกในทีมคือเป็นพี่เปรี้ยว
ใช่พี่เปรี้ยวแล้วก็แจ็ค
มีโผล่ขึ้นมาอันดับต้นๆด้วย
ใช่ครับพี่เปรี้ยวได้เวลาเอ่ออันดับสองของของที่แข่งนะครับยี่สิบเก้าเวลาคือยี่สิบเก้าก็สุดยอดมากๆคือตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าพี่เปรี้ยวจะสามารถขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็เก่งมากครับ
พี่เดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องผลงานตอนนี้นิดนึงมีอะไรให้แฟนติดตามบ้างครับ
ได้ ก็ตอนช่วงอ่านี้วันกำลังจะเล่นปริศนานะครับ The Musical Restage นะครับผมก็ถ้าเกิดใครว่างก็ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บานาน่าบุ๊คกิ้ง ดอท คอม ครับผมแล้วก็ กำลังถ่ายละครเรื่องเสือสมิงอยู่ครับก็จอแอร์ทางช่องเจ็ดนะครับหลังข่าวก็รอติดตามกันแล้วกันครับว่าจอแอร์เมื่อไหร่
ของละครเวทีตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วครับ
ก็มันเป็นจังหวะที่เหมือนแบบฟื้นฟื้นความทรงจำครับเพราะตอนเราเล่นไปรอบแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างแน่นแล้วล่ะแต่ว่าพอเราหยุดเว้นไปเดือนนึงเนี่ย restage กลับมาเนี่ยตอนที่กลับไปซ้อมเนี่ยเราก็จะพบว่าบางอย่างเราสามารถตอบพูดออกไปได้เลยโดยที่เฮ้ยไม่นึกว่าเราจะจำได้
อืม
เหมือนมันติดอยู่แล้วไงครับแต่ในขณะเดียวกันในประโยคที่เราพูดออกไปเนี่ยหนึ่งถึงสิบมันจะมี จังหวะที่แบบแปดหรือเก้าที่มันหายไปจากสมองอะไรเงี้ยก็ต้องรื้อฟื้นกันนิดนึงครับ
ต้องเตรียมตัวทำการบ้านเยอะมาก
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ทาง Dreambox ก็เรียกคิวนักแสดงกลับไปทวนอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ไม่ถึงกับว่าต้องต้องรื้อรื้อทำใหม่รื้อซ้อมใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดเรารื้อฟื้นแล้วเราสามารถ run ไปได้เนี่ยก็ flow ได้เลยครับ
แฟนๆจะได้ชมกันเมื่อไหร่ครับพี่
ก็วันที่ สิบแปด นะครับ ถึง ยี่สิบเจ็ด ครับผมเดือนพฤษภาเนี่ยครับผมก็ไปดูกันได้ที่ M Theater ครับ
แล้วเสือสมิงไงอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับใช่ไหม
อ๋อเสือสมิงอะครับเสือ
ที่ถ่ายเป็นละคร
เอ่ออันนั้นเป็นละครทีวีครับ ยังไม่ทราบเวลา on air เหมือนกันครับ
ตอนนี้เริ่มถ่ายไปแล้วบ้างหรือยัง
เอ่อกำลังจะถ่ายคิวแรกครับ แต่ว่าที่ผ่านมานี่เป็น fitting แล้วก็บวงสรวงอย่างเดียวครับ
เห็นว่าต้องต้องบูด้วยใช่ไหมพี่นัททิวเรื่องนี้
ก็มีบ้างนะครับ มีบ้างเหมือนกันนะครับ
ตัวมีหนักใจเกี่ยวกับคิวบูของตัวเองไหมฮะ
เอ่อไม่หนักใจครับ เพราะว่าเหมือนเราก็เคยผ่านประสบการณ์ที่ต้องแบบบู๊เตะต่อยมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เราแบบไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเขามีครูมา train นะครับ
อืมเรามีการมีการ training ก่อนการเข้าฉากจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีคนมา train หน้าหน้าเซตนะครับ
อืม
แล้วที่ได้เลือกได้เกมโชว์ที่เกาหลี รู้สึกยัง ไงบ้าง
Let's go Dream Team
อ๋อครับ ก็สนุกครับ ก็ไปกับ Green เอ เอฟ ห้า ครับผมก็ไปคราวนี้ก็เจอแบบไอดอลเกาหลีเก่งๆ หลายคนนะครับผมก็ทึ่งมากแล้วก็สมาชิก Asian Star ของพวกทีมผมเนี่ยก็เก่งมากมีนักกีฬาแบบทีมชาตินะครับ มาร่วมแข่งขันก็โอ้โหทุกคนเก่งกันมากก็สนุกครับ แล้วก็มีเราได้ร้องโชว์ได้เต้นโชว์ก็เหมือนแบบได้แสดงความสามารถ แล้วก็คนเกาหลีก็ชอบอะไรเงี้ยครับ
มีแฟนคลับเกาหลีเพิ่มขึ้นมากไหมพี่นัททิวตอนนี้
ตอนนี้ต้องรอ on air อีกเทปหนึ่งอะครับ มัน on air ไปได้เทปเดียว ถ้าอีกเทปหนึ่ง on air ครบแล้วเนี่ย น่าจะรู้ feedback ตามมาว่าว่ากระแสเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่ามีโอกาสจะได้แบบกลับไปทำรายการที่นู่นอีกบ่อยๆครั้งใช่ไหมครับ
เอ่อก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนการได้ไปออกรายการครั้งนี้แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเพราะนี่มันซีซั่นที่สองใช่ไหมครับ มันก็เหมือนเป็นประตูเบิกเปิดทางอะครับให้กับเราแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรายการของทางช่อง เค บี เอส World เพราะว่าเป็น connection โดยตรงกับทาง True Vision ด้วยครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็แสดงว่าเราก็ยินดีที่จะไปอีกครั้ง
ยินดีครับ แล้วก็ผู้ใหญ่จริง ๆ ผู้ใหญ่ก็ใจดี แล้วก็มองเล็งเห็นว่าเราเหมาะสมกับทางนี้ก็เลือกเราไปครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วย
ซัมเมอร์นี้เป็นแฟนหลายคนรอดูถ่ายแฟชั่นอวดหุ่นเซ็กซี่พี่นัททิวจะมีให้เห็นไหม
อ๋อ รอรอหายปวดก่อนแล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่ารอก่อนดีกว่าครับ ไว้พร้อมมากๆจริง ๆ แล้วเราเราค่อยถ่ายแล้วกัน
ก็แสดงว่ามีติดต่อมาใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้อะครับ <laughs> ไม่ได้มีติดต่อครับผมตอนนี้ก็เน้นไปที่ละครเรียนแล้วก็งานเพลงก็มีคุยอยู่บ้างครับ แต่ว่าก็คือการรักษาสุขภาพและรูปร่างคือทำอยู่ตลอดมันมันเป็นทุนให้เราอยู่แล้วไงครับเผื่อวันไหนมีติดต่อมีอะไรเงี้ยเราก็พร้อมได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็พร้อมที่จะถ่ายถ้ามีคนติดต่อเข้ามาใช่ไหม
ถ้าถ้าตอนนี้ยังครับ ถ้าตอนนี้ยังแต่ว่าขอสะสมอีกนิดนึงก่อนแล้วกันครับ
ฟิตหุ่นก่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ